ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึงคิวของเต๋าบ้างนะคะ นี่ชุดนี้เลยค่ะ The Wisdom of Tao of Tao <laughs> เต๋านั่นเองนะคะ ที่เรารู้จักกันดี รู้จักกันในนามของลัทธิเต๋านั่นเองนะคะ ก็อันนี้จะเป็น volume 2 volume แรกเนี่ยเราสั่งไม่ทันหมดไปแล้วนะคะ ก็เลยขอมารีวิว ชุด 2 กันก่อนแล้วกันนะคะ เราไม่แน่ใจความแตกต่างของเขาเท่าไหร่ว่ามันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าชุดนี้ก็คุณ Mei Jin Lu แหมใช่อ่านอย่างนี้บอกว่าไม่รู้นะคะ นี่ค่ะชุดนี้มีความสวยงามไหมนี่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 เราจะให้ดูก่อนเนาะแน่นอนค่ะ print พิมพ์ตีพิมพ์ที่จีนเลยนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหม มีความสวยงามนะ ชุดนี้เราเห็นเขาออกมานานแล้วนะคะ แต่ว่า เราลังเลเองแหละในการที่จะหยิบเขามากลับบ้านมาด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังของเขากันก่อน ยังไม่เห็นข้างในเหมือนกัน แต่ว่าคิดว่ามีความต่างในหน้าไพ่ระหว่างชุด 1 กับชุด 2 นะคะ เพราะว่า อาจจะอ่านง่ายอ่านยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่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  โอเค เขามีบอกความแตกต่างด้วย เดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะ ในส่วนของชุดแรกนะคะ volume 1อะเนาะ เขาพูดถึงว่า ชุดนั้นเนี่ย มีการดีไซน์ออกมาเพื่อที่จะช่วยให้ ผู้ที่ใช้ไพ่หรือผู้อ่านไพ่นะคะ อ่านการ์ดของเขาเนี่ยเข้าใจในเรื่องราวของสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ให้คำตอบ กับคำถามว่าอะไรและทำไม งงไหม ไม่งงเนาะ โอเค พอ volume 2เนี่ย ก็คือจะไปโฟกัสว่าจะทำให้มัน เป็นไปได้ยังไง move forward หรือก้าวไปได้ยังไงนะคะ What's next อะไรที่เราจะต้องทำต่อไป หรือว่าเราจะแก้ไขปัญหา issue เนี้ยยังไงนะคะ โอ้โอเค get ละ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราต้องตามหาชุดแรกกันนะคะ เดี๋ยวตามหาชุดแรกได้เมื่อไหร่แล้วเรามารีวิวกันอีกทีนึงนะคะใช่ชุดแรกก็ต้องมีความสำคัญเหมือนกันนะคะ นางไม่ยอมปล่อยเลย เพราะฉะนั้นเราต้องตามหาชุดแรกของเขามากันนะคะ ตึ๊ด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 โอเค How to resolve issues these volumes take oracle cards to a new level using real life stories of great historical and mythological figures of ancient China เป็นแบบจีนโบราณเลยนะคะ แล้วก็ ที่เขาเอาเรื่องราวของความเป็นจริงอันเนี้ยเข้ามาใส่ไว้ในหน้าไพ่ด้วยเนาะ แล้วก็ ในเรื่องราวของความสำเร็จ ความล้มเหลว พอเรื่อง volume 2 ก็จะพูดถึงเป็นแบบ tradition เรียกว่าเป็นเรื่องราวของ เขาเรียกอะไรดีอะ ความกลมกลืน คือเต๋าเป็นเรื่องราวของความกลมกลืนกับธรรมชาติ อารมณ์อย่างงี้เนาะ ใช่ไหม แล้วก็คำแนะนำที่จะสอนให้เราเนี่ยเข้าใจถึง เรื่องราวของ เขาเรียกอะไรดี เหมือนกับเป็นเชิง strategy หรือเชิงกลยุทธ์ หรือเชิงทางการรบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยโบราณเนี่ย จะถูก structure ถูกออกแบบมาในเรื่องราวของความลึกลับ ความรู้ที่แบบ ความรู้ในแบบโบราณโบราณอะ แต่มันทรงคุณค่านะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะ โอเค เล่าซะยาวเลย <chuckles> มา unbox กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเนาะ ว่าข้างในจะมีความสวยงามและอ่านง่ายอ่านยากกันขนาดไหนนะคะ คือพอพูดถึงเต๋า พูดถึงลัทธิ คือลัทธิไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ มันคือความเชื่ออะเนาะ คือเป็น ความ เรียกว่าเป็นศาสนาก็ได้อะ เป็นศาสนา เป็นความเชื่อ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความกลม ความเป็นธรรมชาติ ความกลมกลืน ความเป็นจริงของโลก อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆก็คล้ายๆกันกับธรรมะนะ ธรรมะก็คือธรรมชาติ ถูกไหม ธรรมชาติ อะไรที่ผิดธรรมชาติก็คือจะไม่ใช่หลักตามที่พระพุทธเจ้าสอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะไปคล้ายๆกับเซนด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะในส่วนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าพออ่านในเรื่องราวแบบนี้แล้วเนี่ย พอเอามาทำเป็น Oracle ทำเป็น Tarot แล้วเนี่ย บางทีก็จะทำให้คนที่ไม่ได้แบบถนัดในแนวนี้นะ จะเข้าใจยากนิดหนึ่ง ต่อให้คนที่สนใจศึกษาก็ยังรู้สึกว่าจะค่อนข้าง เฮ้ย เข้าใจ ลึกซึ้งอะ คือต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากๆ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบเข้าใจยากนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ชุดนี้ ตื่นเต้น สวยงาม มา วิธีการเปิดกล่องเหมือนหีบโบราณนะคะ ก็คือจะเปิดยกขึ้น ฟรึบ แค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆเลย ยกขึ้นอย่างนี้ค่ะ เขาจะมีแม่เหล็กอยู่แล้วนะคะ นี่แม่เหล็ก <chuckles> ล้อมรอบอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสามารถทำให้เปิดได้ง่าย ง่ายไหม ง่ายสิ นี่ไง ก็แค่นี้เอง ยกขึ้นปุ๊บ นี่ ยกขึ้นปุ๊บ แค่นี้เองนะคะ เปิดมาปุ๊บ เราก็จะเจอเครื่องหมายหยินหยางนี่เลย เห็นไหมนี่ สวยงาม กล่องเป็นสีม่วงนะคะ มีความแข็งแรงเป็นอย่างดี นี่ เป็นความแข็งแรงเป็นอย่างดี เดี๋ยวเรามาดูไพ่เขากันค่ะ ว้าว นี่เอาไว้เก็บของได้ ไม่ใช่ นี่นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไว้เก็บของได้ นี่ ใส่ อย่าเล่น อย่าเล่น มา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวคู่มือมาให้1เล่มนะคะ เล่มนี้น่ารักเชียวนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูคู่มือกันนะ อ่ะ มาขอดูไพ่กันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยด้านหลังจะเป็นสีม่วงสวยงามมากๆเลยนะคะ มีพอพูดถึงสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของความลึกลับ เป็นเรื่องของทางจิต จะเป็นแนวนี้ จิตวิญญาณเบื้องสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค การกรีดไพ่ทำได้โอเคนะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะแบบ smooth แล้วก็ไม่ได้มีการติดกันนะคะ แหม วันนี้รีวิวแบบกลับหลังนะ จากหลังมาหน้าแล้วกันนะ โอเคค่ะ แล้วก็มาดูตัวไพ่เขากันนะคะ ตัวการ์ดของเขาเนี่ยมีความบางค่ะ ไม่ได้หนาเหมือนกับชุดอื่นๆนะคะ แล้วก็จะมีทำให้มันมีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ นี่ๆเห็นไหมเห็นไหม ไพ่เขาไม่ได้หนามากค่ะชุดนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของไพ่เขากันนะคะ ด้านหน้าของไพ่นี่ อุ๊ย สวยงามจังเลย นี่ ด้านหน้าของไพ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็ เรียกว่าวาดแบบสไตล์ของจีนเขาอะค่ะ วาดแบบภาพวาดเขียนของจีนนะคะ แล้วก็ นี่น่าจะเหล่าซือหรือเปล่า ในส่วนตรงนี้ก็จะมีคำเรียกว่าเป็น keyword เป็นประโยคสั้นๆนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ด้านล่างก็จะอธิบายถึงไพ่ใบนั้น ถึงการ์ดใบนั้นนะคะ แล้วก็หรือว่ารูปภาพนั้นๆนะคะ Your current situation is in harmony with natural course of nature. Everything is as it should be. Accept this and do nothing. โอ้ ให้ยอมรับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย โฟกัสกับประสบการณ์ที่กำลัง เรียกว่าประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้นะคะ และปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิดเผยตัวตนของมันออกมาเองนะคะ เฉยๆ นิ่งๆ เห็นไหม นั่งเฉยๆ อยู่ ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวยังไงท้ายที่สุดแล้ว มันจะได้รู้คำตอบ ความจริงมันจะเปิดเผย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปรากฏชัดขึ้นนะคะ โอ้โห สวยงาม ภาพนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นนกกระสา <laughs> หรือเปล่า นกอะไร นกกระยาง นกกระสา ช่างเถอะ whatever pursue harmony โอ้ เป็นเรื่องของความกลมกลืน กลมกลืนกับอะไร กลมกลืนกับธรรมชาติหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็พูดถึง approach everything with moderation avoid being obsessive you will know when things are out of balance pause now หยุด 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 นะคะ and amend your strategy ให้ออกมา Approach โอ้ คุณอาจจะต้องมา blend ให้เข้ากับธรรมชาติหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ใบนี้ กลมกลืนกลมเกลียวกับธรรมชาติ ใช่ไม่ใช่ charge forward นะคะ charge forward Jade Emperor โอ้ ว้าว โอ้ยเป็นเรื่องราวของชาวจีของประวัติศาสตร์จีนอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะ แนวประวัติศาสตร์จีนอะไรอย่างงี้ โอ้ น่าจะชอบชุดนี้นะคะ แล้วจะเข้าใจชุดนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่าเนาะ แต่จริงๆเขาเป็นเรื่องราวของเต๋าแหละ เต๋าก็จะสอนการใช้ชีวิตนะคะ เรื่อง คือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะใช่เปล่า ว่าเต๋าเขาก็จะสอนในแนวนี้ ทีนี้พอเราดูชุดนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะได้ เราก็จะได้เรียนรู้ถึงลัทธิเต๋า ได้เรียนรู้ถึงความรู้ที่เรียกว่า บ่มเพาะสะสมมาเป็นเวลานานนานนานมหาศาลระยะเวลานานมากเลยนะคะ เราจะได้เรียนรู้ในสิ่งนี้และปรับใช้กับชีวิตเราได้เป็นอย่างดีเลย นี่ earn it refuse to be used ดึงตัวเองออกมาจากความกลัว แล้วปฏิเสธที่จะไม่ยอมเป็นเหยื่อของคนอื่นเนาะ <laughs> คุณจะไม่มีความสุขเลย ถ้าคุณไม่จบไอ้ความเรียกว่าความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆที่มัน toxic อยู่อะเนาะ ที่มันเป็นพิษกับชีวิตคุณอยู่นะคะ ที่มันยังจองจำกักขังคุณไว้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณรักตัวคุณเอง เพราะคุณน่ะควรค่า คู่ควรกับสิ่งที่มันดีกว่านี้เยอะ เนี่ยเห็นไหม เขาบอกให้คุณหันมารักตัวเองด้วยนะคะ โอ้ ภาพสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เหมือนมู่หลานนะ อ๋อ ใช่ ใช่ด้วย มู่หลานนะคะ Make a decision จะต้องตัดสินใจแล้ว Don't be afraid to make that choice in a seemingly choiceless situation อย่ากลัวที่จะทำการตัดสินใจในสถานการณ์ที่คุณไม่มีทางเลือก อ้าว แปลว่าอะไร คือถ้าไม่มีทางเลือกก็ต้องทำ ก็ทำไป ก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ เพราะมันไม่มีทางให้เลือกไงเนาะ โอเค พูดแล้วก็งงเอง Take the first step ก้าวออกไปเลยจ้า ก้าวแรกขึ้นมาเลยจ้ะ มันจะ แล้วก็โอกาสที่ดีเนี่ยมันจะโชว์ให้คุณเห็นเลย มันจะมาให้คุณเห็นเลย แต่คุณต้องก้าวก่อนนะ เห็นไหม ลึกซึ้ง อ่านไปก็รู้สึกชอบนะคะสำหรับชุดนี้ เดี๋ยวยังไงต้องตามชุดแรกของเขา <laughs> ตามชุดแรก ก็ดีเนอะ อ่านชุด2ของเขาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปตามชุดแรกออกมา แปลก แปลกดี แต่ว่าสวยดี สวยดีนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลให้ข้อคิดกับชีวิตได้ดีเลยนะคะ You know what to do คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรนะ You have the answer คุณมีคำตอบอยู่แล้วนี่ Don't be influenced by conflicting advice from multiple choices อย่าให้ choice เยอะๆอ่ะ มันมา มีอิทธิพลต่อคุณเนาะ คือบางทีให้คำแนะนำเยอะมาก โอ๊ย ไอ้คนนั้นก็พูดอย่างนี้ ไอ้คนนี้ก็พูดอย่างนั้นเนาะ หลายๆ choice มากเกินไป ก็ทำให้เราเนี่ย สับสนเนาะ แต่เขาบอกว่าไพ่ใบนี้บอกว่าคุณมีคำตอบอยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่า จริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไงอะ แล้วก็ลุยดิ ก็เอาทำตามคำตอบตัวเองอะ เพราะว่าฟังมากก็มากความเนาะ มากคนก็มากความอะไรอย่างงี้ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกแบบนั้นเนาะ โอ้โฮ สวยงาม สวยงาม อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ เป็น นี่ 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 โอ้ เป็นธาตุต่างๆ นี่ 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 เห็นไหม เขามีไฟ โอ้ มีไฟ มีดิน นะคะ ดินหมายถึง nurturing ไฟก็คือ radiance แล้วก็ lake คือการ harvest มันจะออกไปในแนวของอี้จิงป่ะเนี่ย เนอะ ใช่ นี่ไง ตัวไหนดีอะ จะบอกไงดี ตัวนี้ คือไฟ ก็คือไฟนี่ จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ มีขีดบนเต็มๆ ขีดตรงกลางเนี่ย ครึ่งหนึ่ง ครึ่งๆเนาะ แล้วก็ตัวล่างก็จะเป็นขีดเต็ม ก็จะเป็นหมายถึงไฟ แต่พอมาถึงอันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็น ครึ่งหมดเลย เห็นไหม 3 เส้นนี่คือครึ่งหมดเลย หมายถึงโลก หมายถึงดิน เป็น nurturing นะคะ เป็นพลังงานหยิน เป็นพลังงานหยินแบบจ๋าๆเลยอะเนาะ แบบมากๆเลยนะคะ represent หมายถึงโลก หมายถึงพระจันทร์ หมายถึงความเป็นแม่ อย่างงี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยตัวนี้ พอมาถึงตัว lake หรือ harvest อยู่ไหนอะ นี่ใช่ไหม ตัวนี้ก็คือเป็น 2ขีด ล่าง 2ขีดล่าง ต้องดูอย่างงี้ ต้องดูอย่างงี้ นะคะ คือ 2ขีดล่างเนี้ย นะคะ เรียกว่าไงดี 2ขีดล่าง แล้วก็ขีดบนเนี่ยก็คือครึ่งๆนะคะ อันนี้เนี่ยหมายถึง lake หรือทะเลสาบ นั่นเองนะคะ เป็นเรื่องราวของพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ เป็นพลังงานของการเก็บเกี่ยว ฤดูเก็บเกี่ยวอะไรเงี้ย ถ้าพูดถึงฤดูเก็บเกี่ยวคือ นั่นหมายความว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยถูกไหมนะคะ ถึงจะเก็บเกี่ยวได้อะนะ อันนี้ lake หรือ harvest เนี่ยก็คือมีสัญลักษณ์แบบนี้ พอมาถึงอันนี้ค่ะ เรื่องของ heaven หรือ heaven หรือ สวรรค์ ดินแดนที่แบบสวรรค์เนาะ แล้วก็หมายถึง การ force เป็นพลังงานที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ ของสวรรค์ ทำได้ทั้งสร้างแล้วก็ทำลายเลยนะ โอ้โห มีพลังงานของความเป็นหยางสูงมาก เป็นสัญลักษณ์ของ ดวงอาทิตย์หรือความเป็นพ่อนะคะ เมื่อกี้ตรงข้ามกับพลังงานที่เป็น lake ใช่ไหม อ๋อ ขอโทษ เป็นพลังงานที่เป็นดินสิ ซึ่งมีความเป็นหยินสูงมากๆนะคะ อันนี้ก็มีความเป็นหยางสูงมาก ส่วนอันนี้เป็น water sink hole ก็สัญลักษณ์ก็คือตามนี้นะคะ พูดถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันจะดูยุ่งยาก ดูเป็นแบบ คือน้ำอะเนาะ มันก็มีแบบอุปสรรค มีเวฟ มีอะไรอย่างเงี้ย มีคลื่นลมอะเนาะ คลื่นของน้ำไม่ใช่คลื่นลม นะคะ โอเค mountain นี่ภูเขานะคะ เนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอก thunder นะคะ พายุลม แล้วก็ center โอ้ เป็นศูนย์กลาง เป็น center จริงๆ อันนี้น่าจะคล้ายๆกับ the wheel of fortune อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะคล้ายๆกัน peace and harmony นะคะ ตัวนี้ โอเค ก็ทั้งหมดจบไปแล้วไพ่ทั้งหมด 45 ใบนะคะ เดี๋ยวเราเมื่อกี้ดูไปแล้วเรื่องของการกรีดไพ่ใช่ไหมคะ การสับไพ่เหรอ สับไพ่ทำไง อุ้ย อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ นี่ ดูเหมือนเป็นรอย ค่ะ การสับไพ่ โอ้ ยากนิดนึงนะคะ โอ้ ความข้างหลังสวยงาม นี่ ลืมบอกไป เขามีอยู่มุมนี้ด้วยนะ เขามี ชื่อของชุดไพ่ของ Oracle เขาอยู่ตรงนี้ มุมนี้นะคะ สวยๆ เขาออกแบบได้สวยดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสับไพ่ก็จะมีความแอบมีความหนืดกันนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ไพ่เขาบางนะคะ ก็จะหนืดหน่อย โอเค แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหามากนัก นะคะ ส่วนการกรีดไพ่ทำได้โอเคนะคะ ก็ไม่ได้ลำบาก ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ทำได้ดี เนียนกริบ ส่วนอันนี้คู่มือค่ะ พอดูคู่มือเขาแล้วนะคะ ก็จะมีขนาดน่ารักมากๆเลย คล้ายๆกันกับชุดที่เป็น โอ้ย กระเด็นหมด จะคล้ายๆโอโชเซนค่ะ นี่โอโชเซนนี่ แต่ว่าคล้ายกันตรงไหน คล้ายกันตรงเป็นแนวนอนนี่แหละค่ะ แต่ว่าขนาดนี่ไกลกันมากเลยนะคะ ห่างกันมากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูคู่มือเขานิดนึงละกันนะคะ ตัวคู่มือจะเป็นแนวนี้ โอเค ก็มีความแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาก็อธิบาย ไหนล่ะ วิธีการใช้ก่อนนะคะ การเคลียร์พลังงาน การเตรียมไพ่ก่อน เตรียมการ์ดของเขาก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเองด้วย แล้วก็เตรียมคำถามด้วยนะคะ เตรียมให้พร้อม เสร็จแล้วก็ดูในส่วนของตัว ไพ่ความหมายไพ่แต่ละใบนะคะ นี่เห็นไหม เขาก็จะมีบอกไว้เลย background โอ้ เล่า background ให้ฟังก่อนด้วยว่าไพ่ใบเนี้ยเขาคือใคร ทำอะไร ยังไง เกิดเมื่อไหร่ ปีไหน ยังไง อยู่ในคริสตศตวรรษ หรือก่อนคริสตศตวรรษ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะบอก จะเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจ คนคนนั้น เข้าใจ เรื่องราวนั้นๆ จะได้สามารถแปลไพ่ได้ค่อนข้าง แปลการ์ดได้ค่อนข้างตรงนะคะ Eventually Lao Tzu became tired of political of man's desire โอ้ เขาเป็นนักการเมืองเหรอ เต๋าจริงๆอ๋อ คนนี้คือคนที่ เป็นแบบเรียกว่าสร้างเต๋าออกมาเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเล่าเรื่องราวของไพ่แต่ละใบให้เราได้เข้าใจนะคะ แล้วก็พอเราเข้าใจเนี่ย การแปลไพ่จะง่ายขึ้น เนี่ยค่ะ ก็ทั้งหมด 45 ใบเลย ด้านหลังเป็นอะไร อ๋อ ไม่มี จนกระทั่งถึงหน้าสุดท้ายเลยอะ คือมันเป็นความหมายนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของแถมให้ คือมีชาร์ต ที่แถมเกี่ยวกับ <laughs> ปีเกิดนะคะ คนเกิดปีนี้ถึงช่วงปีนี้ถึงปีนี้เป็นปีอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็จะมาตั้งแต่ปีชวดฉลูขาลเถาะ เนาะ มะโรงมะสิง เดี๋ยวดูซิ เกิดปีอะไรกันบ้างคะเนี่ย นี่ แล้วเขาก็จะมีปีชงของเขานะ แต่อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เขาไม่ได้เล่าเรื่องของปีชงอะไร เขาแค่เทียบให้ฟังว่า อ๋อ โอเคนะ ถ้าในทางจีนอย่างเงี้ย ปีนี้ถึงปีนี้ จะเป็น เขาเรียก ปีม้า ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เห็นไหม มีบอกหมดเลยนะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับชุดนี้นะคะ The Wisdom of เต๋านั่นเองนะคะ ชุดนี้อย่างที่บอกเป็น Volume 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปตามหา Volume 1 กันนะคะ ชุดที่ 1 กันว่า โอ้ จะมีความสวยงามขนาดไหน ชุดที่ 1 ด้านหน้าของกล่องไพ่จะเป็นรูปของผู้หญิงนะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้คงเอาไว้ประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจชุดนี้ อยากจะให้ทำในส่วนของการแปลแต่ละไพ่แต่ละไพ่ แต่ละใบเนี่ยค่ะของไพ่ชุดนี้ก็ยังไงก็บอกกันเข้ามาได้เนาะจะได้อธิบายถึงแต่ละไพ่แต่ละใบจริงๆแล้วเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราอยากจะเอาไปนั่งอ่านนะคะในส่วนของความหมายของไพ่แต่ละใบเขานะคะเพราะมีความรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยโอเคถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะก็ยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะคะว่าเอ้ยโอเคสนใจอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้คงเอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ